เฮ้ย
ยันเย็น
โอ้เช้าที่สดใส
โอเคเช้าละเช้าแล้วค่ะโอ้โหไม่มีอาหารด้วย
เออน้ำกับอาหารเกลี้ยงตับ
เลยกดดูดิตอนนี้หกโมง
กินเห็ดก็ได้อร่อยเหมือนกัน
เมา
เฮ้ยน้อง
น้องถอยไป
ดูดิโคตรน่ารักเลย
ถอยไป
เฮ้ยใจเย็นพี่ฮัท
เนี่ย วายนะน้องมานี่
เฮ้ย
ไม่ไง
เอาล่ะผมว่าเราควรจะคราฟอะไรอย่างเฮ้ยนี่ไง
ทำแคมป์ไฟเพิ่มทำแคมป์ไฟเพิ่ม
พี่ฮัทผมทำถังขยะไปแถวนี้
ไม่ใช่ถังขยะแล้ว
ดูดิโคตรประหยัดพื้นที่
เยี่ยมเลย
พี่ฮัทผมเอาไว้ใต้นี้ใต้โต๊ะครับ นี่ไงพี่ฮัทเก็บของได้เฮ้ย ผมจะเก็บหินไว้สักสองกองตรงนี้
Amazing
หินที่เรายังไม่ได้ใช้อะพี่ฮัท
เอ้าเอาน้องมาทำรองเท้าได้ด้วยเหรอ
อะ พี่ฮัทย่างน้องเลยกลับมาพอดีได้กินผมว่าไม่ต้องทำหรอกไปดีกว่า
โอเคพี่ย่างมาแล้ว
เดี๋ยวน้องไหม
ไม่เป็นไรเราไปแค่แป๊บเดียวโอ้
พี่ฮัท เหมือนว่าเราต้องไปตรงต้นไม้ที่มันระเบิดจากคลิปที่แล้วนะพี่ฮัทนะ
จัดไป
ไปกันเถอะถ้าเจอน้ำก็เอ่อถ้าเจอน้ำก็บอกผมด้วยนะพี่ฮัทนี่ไง
หาย
สดชื่น
พี่ละของพี่ละของพี่อยู่ไหนเนี่ย
ไป เดี๋ยวค่อยกินมากันเถอะ
หาหาน้ำก่อนพี่หาน้ำก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาเอาดาบหน้า อู้โลกที่กว้างใหญ่ไพศาลแสบตามากดูแสงดิ
ฝั่งนู้นเหรอ
ต้นไม้อยู่ทางนี้
ฝั่งไหนอะฝั่งนู้นเหรอ
ดูดิดูเห็นไหมน่ะเงาต้นไม้น่ะต้นใหญ่ๆน่ะ
อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเค
อยู่ข้างหน้า เดินตามทางกันเถอะพี่ฮัทมันน่าจะปลอดภัยกว่า
โอเคงั้นใบไม้อยู่ไหนวะนั่นไงหยดน้ำเจอหยดน้ำแล้วพี่ขอกินน้ำก่อน
ไหนไป
นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยได้หมดตกใจหมด
อะไร อย่าไปตีมดนะ
ไป
มันไม่ตีเรามันแค่มาดมเฉยๆมันหมาพี่ฮัท
ตกใจหมดเลย
มันดมเราเฉยไม่มีอะไรหรอก
ไปไปตัวเล็ก
เร็ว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 ตามมา
ไปไปจะกินน้ำ
สดชื่น
มาแล้วมาแล้ว
แถวนี้ที่ดูอันตราย
อ๋อหยด
ตามมาตามมา
ไอตัวอะไรนะเต่าทอง
เต่าทองเต่าทองมันอันตรายอย่าไปใกล้
ขี่ได้ปะ เอามันแท่นนี้ไม่ใช่เหรอที่เราต้องมาซ่อมหรือเปล่า หรือเป็นต้องซ่อมไฟก่อน
แท่นไหนแท่นอะไรเราต้องไปต้นต้นไม้ที่มันระเบิด
ฝั่งต้นไม้เหรอ วิ่งไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่อาร์ตอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
ถ้าพี่เห็นใยแมงมุมก็อย่าไปใกล้นะพี่อาร์ต <laughs> อย่าไปใกล้นะ
โอเค ไอ้น้ำเน่าเหรอ
เราใกล้ถึงแล้ว
อ๋อถ้าน้ำตกพื้นนานมันจะกลายเป็นน้ำเน่าอ๋อ
เฮ้ยนี่ไง โคนต้น
เยี่ยมเลยน้ำที่มันตกพื้นนะมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเฮ้ยสกปรกมากเลยอ่ะ
ไต่ตามรากไม้ไป เฮ้ยเหมือนเราจะได้สัญญาณอะไรบางอย่างเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จู่ๆก็เจอเจอต้นตอสัญญาณ
อะไรเนี่ยเอออะไรอะไรอะไรอยู่ใต้ดิน
อืม
อันเดียว
หนอนหนอนหนอน มันไม่ทำร้ายเราหรอกมั้ง
มั้ง
เฮ้ยนี่ไง
ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อมันเป็นอันนี้แมงกุจิหรือเปล่า
ตีพี่จะตีมัน
แฮนระวังมันลุมพี่นะ
มีกี่ตัวเนี่ย
แฮนมีค้อนไหม
ไม่ทุบได้เหรอถอยไปหนู ไม่
เฮ้ย
คือมันเป็น
โอ้เปลือกนี้มันแข็งเหลือเกิน
เป็นสิบ
เปลือกเปลือกอันเบิ่มเทิมเก็บเข้าไปได้ไงวะเนี่ย
เขาเรียกว่ามันเป็น อ่าของสร้างโลกเลยนะ
โอ้ตรงนี้ขึ้นได้ เฮ้ยตรงนี้มันมีสัญญาณพี่อาร์ตเห็นไหมตึ๊ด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 
เอาไปตรงนี้ตรงนั้นฝั่งนี้ดีกว่า
พี่อาร์ตตัดต้น clover ที่มันบังผมหน่อย
เป็นตัดแล้วฝั่งนี้ดีกว่า
ตัดเองก็ได้
นี่ไงเออนี่ไงมีทางไป
พี่อาร์ตตามผมมาทำไมพี่บอกฟังเลยเนี่ย
นี่ไงฝั่งนี้มีทางไปเนี่ย
นะมันไม่ใช่ทางไปเราจะมาทางนี้
ไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยผึ้งผึ้งตัวใหญ่มาก
ขึ้นยากไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเนี่ยเราจะขึ้นมาตรงหิ้ง
หิ่งหิ่งอะไร
มันต้องเป็น โคมไฟ เฮ้ยขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ย พี่ฮัท
ที่ใดเอ่ย
ผมเห็นใหญ่
เป็นพี่ปะ
ใหญ่อยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรพี่จะไม่ไป
สสสสายเอ็น
ไปตรงนั้นได้ไง
วู้ ต้องค่อยๆลงนะเดี๋ยวตก
อือ
เอียง
ตก
พี่ฮัทจะไปใต้ต้นไม้นะผมบอกไว้ก่อน
พี่เช็คก่อน
ผมบอกพี่แล้วนะ
โอเค
ตรงไหนมันระเบิดอะพี่
ตรงนู้นไงฝั่งนู้นเลยอะ
มาดิ มาดิกัน
แป๊บนึงดิ
มาเร็วมาเร็ว
เราจะไปฝั่งไหนกัน
เฮ้ยตรงนี้มันมีออร่าพุ่งออกมาพี่ฮัทออร่าสีม่วง
เฮ้ยมันน้องมันน้องพี่เจอน้องแต่ว่ากูขี่เราตีได้สิ
หรือสีชมพูวะ เฮ้ย พี่ฮัท
ครับ
เห็นมันไหม
ไหน
พี่เห็นข้างหน้าเราไหมพี่ฮัท
โอเคพี่พี่ไม่ไปนะพี่จะรออยู่ตรงนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยน่ากลัวเหลือเกินมันไม่น่าจะเดินมาหาเราเนาะ
อืมพี่น่าจะคาบธนูมานะธนูอยู่ไหนวะขอดูก่อน
เรามาทางนี้เลยพี่ฮัท อ้อมอ้อมมา
พี่ขอคาบธนูก่อนดี
เฮ้ย
นี่มันยางไม้สปาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตามมาตามมาพี่ฮัทอ้อมมา ก่อนที่มันจะเห็นเราพี่ฮัทมันลำแล้วนะพี่ฮัท ดูดิ มันโบกมือทักทาย
ไปแล้ว
ว่าไงเพื่อนหวัดดี
โอเคพี่มาแล้ว
หวัดดีเพื่อน
อยู่ไหนเนี่ย
พี่ฮัทเข้าไปก่อนเลยพี่
โอเค
เฮ้ยตรงนั้นมีดอกกุหลาบด้วยพี่ฮัทแต่ว่ามันมีตัวอะไรเฝ้านะมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้
พี่ถึงกล่องอะไรกล่องผลไม้อะ
พี่ฮัทจะไปใกล้กองผลไม้เดี๋ยวมันเห็นเรา พี่ฮัทเนี่ยเนี่ยอยู่นี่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 เร็วเข้า
ไหน ไหนวะ
ตามมา
อ๋อนั่นเหรอ พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เฮ้ยช้าจริงๆออร่าออกมาพี่ฮัท
นี่มันอะไรอะ
เราต้องเข้าไปในซอกเฮ้ย
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย ทางเข้าฐานทัพของคนที่มาก่อน อะไรมันน่ะ
เฮ้ย
ระวังนะพี่
ประตู
อาจจะมีเอเลี่ยนอยู่ข้างในก็ได้ อาจจะมี gray matter อยู่ ภาษาอะไรภาษาฝรั่งเศส
นี่มัน
โอ้โหนี่มันสสายเอ็นนี่นะพี่ฮัท
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย วงจรก็แก๊กมาแล้วก็กัก
ไม่มีพลังงานนะ
พลังงานอะไรหรือ
อ๋อต้องเปิดให้มันสีเขียวหมดเหรอ
กดปุ่มกดปุ่ม กดมั่วไปเลยเฮ้ย
เยี่ยมเลยกดดิ
เขียวหมดแล้วนี่ไง โอเคเฮ้ย
นี่ไงนี่ได้แล้ว
เฮ้ยหุ่นยนต์ พี่ฮัทแทงดี เอามัน
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
พี่ฮัทสวิช
นี่ไงนี่ไง
เอาไหมพี่ระวัง ระวังพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกันให้
ถอยไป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 
มันอาจจะหนีมันอาจจะหนีเราต้องรีบล้อมอ้อมหลัง ใส่เดียว งางละทุบทุบโอ้ โอ้ยครึ่งหลอด
สตาร์ทมีน้ำ
โอ้ my god แรงมาก
เออ
พี่ระวัง ไม่พี่เอิร์ธ นี่แน
ไม่ต้องชุบด้วยเหรออ๋อต้องชุบด้วยถ้าไม่ชุบก็ภายในสามสิบวินี่มา
่ เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าเข้ามา
ชุบได้ชุบได้ปะชุบได้ไหม
ชุบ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 เฮ้ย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 ขยับไม่ได้เออ เออ
ปีเตอร์
ไม่พวกเราตายกันหมด แหละ
<laughs> เอาจริงๆเราต้องมาเก็บของตรงนี้ด้วยปะ
ใช่เราต้องมาเก็บของตรงนี้ด้วยพี่แอน กด respawn ไปเลยโอ้
โอ้กดตรงนี้เหรอ
เกิดไกลจังเกิดไกลมาก
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวของเราก็มีในตัวนี่หว่าอะไรวะอ้าวทำไมไม่มี
ใช่ของของแค่บางส่วนพี่แอน
ทำไมมี
ของที่เราถือมา แค่ของที่เราถือพี่แอน
โอเคตรงนู้นใช่ปะเราต้องรีบไป
เกิดเป็นลูกเรือตายไปกับเรือเกิดเป็นลูกเรือตายไปกับเรือ
เฮ้ย
เราต้องรีบไปต้องรีบไป
มัน มันมีมันมันมีไอ้นี่อยู่
ทำไมระบบบางจัง
เราไม่มีเกาะไง
แมงวีแมงวีฆ่าได้ตามใจเลยพี่ฮัทเรามันตอดเรานะ น่ารำคาญมาก
ต่อเราได้เหรอต่อได้เหรอ
ใช่อย่าให้มันตอดเรานะอย่าให้มันมาตอมพี่ฮัทระวังแมงมุมอยู่ตรงนั้นนะพี่ฮัท
โอเคเราจะรีบไป
ฮัทขึ้นลากไม้มา
มาแล้ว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 
มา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 หุ่นยนต์ตีแรงมากเลยอะ
ใช่เราต้องมีเกาะไง
ตีทีไข้กระจีเลยทีเดียวเชียว
ไปไปพี่มาล้างแคล
จ้าเอ๋
เจ๋
กระเป๋าใครเป็นกระเป๋าใครวะเนี่ย
เฮ้ย กระเป๋าพี่อยู่ข้างไอ้ข้างในในของพี่
โอเค โอ้ยของเพียบ
โอ้โหของฟู
ถ้าเราย่องมันจะรู้ไหม
ใช่เหรอ
โอ้ ปลดล็อกปลดล็อกใหม่
อืมมันไม่อยู่มันไม่อยู่เดี๋ยว
ระวังระวัง มันอาจจะได้ยินเสียงพูดเรานะ
เอ๊ะมีอะไรที่กดปุ่มได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้ว
มาแล้ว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 เออ
เพลงขึ้นตึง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 
ถอยไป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 เออเราต้องการตอนที่มันบล็อกไงเราต้องคลิกขวาด้วย
ตึงตึงตึงโป๊ะโต๊ะตึงตึงปึง โป๊ะเนี่ยโป๊ะเข้าหัวมันโอ้โอ้ย
เฮ้ยเลือดมันเต็ม
โอ้โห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 มันตีรัวๆเลยว่ะพี่ มันตี combo ใส่ผมพี่ฮัท พี่ฮัทอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาชุบผมออกไปไกลก่อน
ตัวไหน
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เอาไม่ทัน
เอ้ยกดกดค้างกดค้าง
เลือดเต็มปะเอาเร็วๆเอาเร็วๆเราต้องมีเราต้องเข้าไปข้างใน
โอ้ ฟื้นฟู ตอนนี้เข้าไปข้างในอะพี่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอเค เฮ้ยนี่มีหุ่นที่นอนอยู่กระแตตุ๋ยเก็บอะไรเนี่ยชิปดิสมันตามมา
อ๋อ ต้องรีไว้ต้องรีไว้ต้องรีไว้
ชุบเหรอโอเคงั้นระวัง
กันหน่อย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 เออ
นี่แน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีหุ่นยนต์
เออเออ ไม่เออมันตีพี่มันตีพี่ไม่ได้ตีหุ่นยนต์ยังไง
โอเคโอเค มันหุ่นยนต์หุ่นยนต์มันตื่นมาแล้ว เบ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 พูดอะไรวะ ตามมาเลยไอ้หุ่นยนต์
รอดไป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 ไม่ไปเหรอ
ไปไหนแล้ว โอ้ยแหลกแหลกเฮ้ย เฮ
รีไว้แค่แป๊บเดี้ยวนี่หว่า
ยอย่าเข้ามา
ทัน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 
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
มามามา
หุ่นยนต์ไอ้หุ่นยนต์แทงหน่อยบังให้หน่อยโอเค เรียบร้อยยังพี่
ยัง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 โอเควิ่ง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 
มันมันหันหน้าไม่ได้ตอนชุบอะ ตื่นขึ้นมาเร็วเออเออเดี๋ยวขยับไม่ได้เออ อีกแล้ว โห
วิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
มันไม่สนใจ มันไม่สนใจ
วิ่งกลับไป อีวิ
โอ้วิ่งอ่อน เออ มันเดินมา
โอ้
มันส่งสัญญาณเตือนพี่ฮัทมันวีวอ เหลือสิบห้าวิพี่ฮัทผมกำลังจะตาย
โอเค
เดินกลับเข้ามา มันเดินกลับเข้ามา เร็วเข้าเร็วเข้าเฮ้ยพี่ฮัทไม่ เดี๋ยวใจเย็น เออ
โอ้ยเนี่ย
พี่ฮัทกระเด็นเลย
ไปแหละ
แอะ สู่ขีด
ไปมาแล้ว
มาแล้วกลับมาแล้ว อ้อมอ้อมอ้อม
รอดมารอดมา รอดมาพี่รออยู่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 
พี่ฮัทระวัง ผมเข้าไปแล้วผมเข้าไปแล้วผมเข้าไปเอาของไง
เข้าไปเลยเข้าไปเลย มันตามพี่อยู่มันตามพี่อยู่
รีบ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 ชุบมาอ่ะ นี่เนี่ยอะไร
ฮัลโหลเด้อ
เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันพูดเยอะจังเลยอันนี้คืออะไร quest อุ้ยเรารับ quest อะไรเนี่ยโอ้เราเอาเรารับ quest เพื่อไปแลกแต้มได้
โอเคพี่มองหลังอยู่
อะไรเนี่ย Hunter Work at เฮ้ยเป็น quest
ใช่
อ๋อ quest รับมาหมดเลยโอเค ไงต่อ
โอเคมันเข้ามาวิ่งเข้าไปข้างในก่อนค่อยออกไปข้างนอก
ไซไซแอนเฮ้ยกระโดดเก็บ ชึบ โอ้
เฮ้ยได้เหรอ
ห้าร้อยแต้ม
แวน เยี่ยมเลย
เฮ้ยอันนี้เครื่องเครื่องวิจัยอันนี้ก็มี วิจัยอันนี้ไงอันที่เราได้มาเปลือกอันเนี้ย
เยี่ยมเลย
แงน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 
เออนี่ไง ลองดิ
สะสะสะโอ้โหชุดเกาะโอ้โห ชอบว่ะ
เยี่ยมนี่ไง
Worker Ant มดงานให้กำจัดมดงานสี่ตัว
บูจังเกิล เฮ้ยมีตัวอะไรมาปะไม่มีนะโอเค
เอออันนี้เปิดได้ไหมเนี่ยมันล็อกอ๋อนี่ไง
โอ้ออกมาที่เดิมออกมาที่เดิมแต่ว่าเราเป็นทางออกปะนี่ไง
อ๋อ เออน่าจะ
โอเคได้ได้ได้
น่าจะไม่มีอะไรแล้วโอเค
โอเคงั้นเราค่อยลงมาใหม่
โอ้ย
เออเข้ามาฆ่าเรา
โหดูน่ากลัวมากมันมีหลายห้องเลยอะแล้วคนที่มาก่อนหน้าเขาไปไหนหมดอะพี่
เย็นแล้วเหรอ
โอเค เฮ้ยนี่อะไรอะ
มีทางอ้อมปะ
ผมว่าเราเราฟาร์มอันนี้ไปเยอะๆดีกว่าเปลือก เปลือกอันเนี้ย
ฟาร์มอะไรอ่ะเอาดิ
เรามาฟาร์มแถวๆเอ่อกลางๆดีกว่าเฮ้ยแถวนี้มีเยอะเลยมาเร็ว
ตอนนี้ใกล้แมงมุมไม่ใช่หรอวะตรงนั้นนะ
พี่ฮัทเราไปดูริมสระกันเถอะพี่ฮัท
หายตัวแล้ว
ริมสระ
ริมสาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำผลไม้
จะเพิ่งหยิบมัน กินได้เหรอ
โอ้โหเต็ม
เยี่ย
สดชื่น เฮ้ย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 ระวังระวังระวังริมสระนะพี่ฮัท
อะไร
มันยึกยืยยึกยืย
นอนเนาะ
อืมไม่ใช่หนอนแน่นอนมันหนอนอะไรมีแปดขาเราฟาร์มได้มาเยอะยังพี่เปลือกสนเนี่ยเปลือกโอ๊ก
เปลือกเหรอเปลือกได้เท่าไหร่วะสิบแล้วมั้ง
กระป๋องกระป๋องข้างในต้องมีของแน่
กี่ได้ เฮ้ยฝั่งเป็นอะไรอะนะ
ๆระวังนะแถวนี้ เฮ้ยกระป๋องเข้ามาได้พี่ฮัทมีน้ำด้วยพี่ฮัทหิวน้ำไหม
ได้อะ
ผมกินแล้ว
เฮ้ยกินเลย
เฮ้ยผมว่าในนี้ก็น่าสร้างบ้านนะ
<laughs> ก็ดีนะ
เออ ดูแบบว่าดูปลอดภัยกันทุกอย่างได้ เราสร้างตรงนี้เป็นฐานสำรองไหม
ได้ดิ
Smoothie Station นี่คืออะไรวะ ที่กรองน้ำเหรอ เฮ้ยนี่ไงถังใส่น้ำ
อยู่ตรงไหนเอ่ย
มันวางของอะไรไม่ได้เลยอะข้างในอะมันอาจจะสร้างไม่ได้นะ
เออ ไม่ได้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 
กลับทางกันเถอะไปให้ถูกทางเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
จะมืดแล้ววะ วิ่งกลับ
ดูขามัน หยึกหยุยหยึกหยุย เริ่มมืดแล้ววะ By the power of Helios
ไม่เอามันเป็นรังมันนี่หว่า
อย่าเข้าไปนะพี่อาร์ตต้องกลับบ้านไปคราฟพลั่วเอามาขุดหินเพิ่ม เฮ้ยตรงนี้ก็มี ตีไปตีไปเยอะๆเอาไปเยอะๆ
สปายอันนี้อะไรมาเก็บดิเนื้อเนื้อเนื้อมาเก็บเนื้อหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวโอ้ยสองตัวตรงนี้อ้าวไม่อยู่แล้วครับ
ไป วิ่งเลย
ไม่อยู่แล้วครับไปแล้ว
โอ้ยโกยแล้วครับไม่อยู่แล้วบ้านอยู่ไหนอยู่นู่นเลย
อย่าให้มันเจอแล้วก็พอ ไม่งั้นเราเป็นของอร่อยแน่ เรากลับไปพัฒนาบ้านเกิดกันเถอะ
ทำแคมป์เพิ่มหน่อยดิ
เราทำพลั่วได้แล้ว เราต้องใช้หนามว่ะถ้าอยากได้ลูกธนู เราต้องการโล่
โล
เราต้องค้าพลั่วมาแล้ว
นักการโล
นี่ไงชุดเกราะบวกอะไรเนี่ยบวกบางอันก็ไม่บวก
ไม่โลจะตก
status ป้องกันนะ เราต้องการใบ clover หกใบมีอยู่ห้าใบพี่ฮัทมีกี่ใบ
อืมที่มีอะไรวะดูก่อน
อืมชุดเกราะสวย
ตอนนี้เหลือห้า
พี่ฮัทส่งใบ clover มาเดี๋ยวผม craft ให้เอาใส่กล่องก็ได้พี่ฮัทเนี่ยกล่องเนี่ย
ใส่ได้เหรอพี่ใส่ไม่ได้เนี่ย
ลากใส่เลย อ๋อมันนับของในกล่องด้วยโอ้คือแบบว่าระวังของที่มันเอาไว้ craft อะไว้ใกล้ๆพวกเครื่อง craft อะมันก็จะนับรวมด้วยเลยพี่ฮัท คือไม่ต้องให้มันอยู่ในตัวก็ได้อะงงไหม
อ๋อได้ได้ได้
พี่ฮัทเอาชุดเกราะใส่กล่องเลยพี่ฮัทใส่ให้ผมดูหน่อยอะอ้าว
อะอะไรเหรอ
ปี อะไรกันเนี่ย
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
full set เฉย ครับอย่างไว้นี่ผมใส่เองก็ได้ โอ้ยทีนี้เราก็ดูเซ็กซี่ขึ้นมาแล้ว
เอาเลย
ร่อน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 
เฮ้ยดีเนี่ย
เฮ้ยผมดูแข็งแกร่งและแข็งแรงมากเลยว่ะ ผมว่าเรานอนดีกว่าว่ะนอนแล้วก็ เราไปล่าเห็บเพิ่มพี่ฮัท ขอกฟี่ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับส่วนที่สองของเกม Grounded นะครับผมสำหรับใครที่ชอบหรือไม่ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำส่วนที่สามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะสวัสดีครับ บายจ้า